โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต และก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ ก็เป็นรายการที่เราจะหาอะไรน่ากลัวน่ากลัวมาดูกันนะครับ ไม่งั้นก็เกมมาเล่นกัน ซึ่งน้องๆที่น่ารักของผมนะครับ ก็แนะนำมา เยอะมาก Poppy Playtime นะครับ เกิดเป็นน้องที่น่ารักจริงๆนะครับแหมเอ้ย เฮ้ย สุดยอดไปเลย เออ เชี่ยแล้ว โอเค มันราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อยู่ใน Steam ตอนนี้ อ่ะฮะ มันจะเป็นยังไง ย่อหน้า แป๊บ อืม play โอ้โอ chapter หนึ่ง อือฮึ ทำไมปากเขาเหมือนแบบลูกโป่งอะ ลูกโป่งแบบ เขาไว้ปั้นเหมือนหมา โอ้อ่ะโอเค โอเค ดูเกม อือฮึ cutscene เหรอ
You are about to see the most incredible doll ever invented.
คุณกำลังจะได้เห็น
Her name is Poppy,
ตุ๊กตา ชื่อ poppy
and she is the first truly intelligent doll in the world.
เป็นตุ๊กตา ที่อัจฉริยะ
A little girl can talk to her.
ที่สุดในโลก แล้วก็ สามารถพูดได้
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
อือหือ
Hard to believe? Just watch.
เป็นตุ๊กตาที่สามารถ
Poppy's as lovable as a real girl,
สนทนาตอบโต้ ได้นะครับ
and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy.
แล้วไอ้ตะกี้ไม่ใช่ poppy เหรอวะ
Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
อือฮึ
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
อืม
Perfect! Thank you.
โอ เค
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
อืมมีกลิ่น เหมือน poppy เหมือนดอก
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
poppy นี่ครับ
I'm a
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยหรือว่าห้า ห้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์
What's the time?
Playtime
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
อืม โอ้มี
An entire hour at the most magical toy factory on earth.
มีให้ทัวร์ บริษัทสร้างด้วยนะครับ โอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหาย
What are you waiting for? Come visit the factory.
รออะไรอยู่แล้ววะ ไม่ใช่แล้ว poppy มันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟพันกัน Poppy Playtime อือหือ Find the flower นะครับ ให้หาดอกไม้ อ่า แล้ว โอ เค ยังไงวะเนี่ย ขนาดตอนโหลดยังมีเสียงแบบน่ากลัวชิบหายนะ โอเค Loading Simulator โอเคมาสักทีโอ้มีแหลกเล็กน้อยนะครับยินดีต้อนรับ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตัวนี้ชื่อ poppy ซะอีกนะครับความจริงไม่ใช่กด Escape เพื่อ pause โอเค แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ โอเคมีวิดีโอสีเขียวนะครับ มันบังเอิญหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอะ
On our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
ช่างแม่งไม่สนใจ
For example,
โอเค
this facility is full of hidden motion.
อธิบายอะไรไม่รู้นะครับขี้เกียจฟัง
Off will turn on the factory's emergency alarm.
อ่าฮะตอน นี้ตรงนี้มีรถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ผมได้ยินคำว่า alarm alarm อะไรสักอย่างหรือเราต้องไปฟังวะอืม ไม่ get อะไรสักอย่าง แต่เสียงแม่งดังโฮกเลย โอเคทางนี้ไปไม่ได้มีมือน่าสงสัยอยู่ข้างบนนะครับ ทางนี้ Staff Only กด E to interact อ่ารู้สึกจะเป็น password ผมเกลียดเกลียดเกม puzzle ว่ะ เราต้องเดาจนกว่าจะถูกหรือเปล่าหรือยังไงวะเนี่ย เอ่อชม เอ่อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกก็แย่แล้ว ต้องหาเบาะแสอีกแล้วนะครับ รถไฟ เขียวชมพูเหลืองแดง โอเค เขียว ชมพูเหลืองแดง สิบนาทีเนี่ยอะไรวะ อืมอ่าโอเคผมดูแล้วผมดูแล้ว ผมจะไม่ข้ามแล้วต้องดูต้องดู อ่าอ่าเหมือนกับเครื่องมืออะไรสักอย่างอะ ให้เราสะพายเหรอ เฮ้ย มันเกี่ยวกับไอ้มือแปลกๆสีน้ำเงินนั่นหรือเปล่า โอเค จับนะครับ แล้วก็ดึงกลับมา อืมเหมือน grab hook นะครับ โอเค แต่อย่าจะอย่าไป จับหัวแล้วคอหลุดเหรอเนี่ย โอเคเกี่ยวกับสายไฟเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมไฟด้วย ขอบคุณ โอเค เอามาอยู่ไหนนี่เหรอ โอเคเก็บไง โอ้ แล้วทำไมมีมือข้างเดียว โอเค โอเคโอเค โอเค กดค้างไม่ได้ อือฮึโอเคผมรู้ละ ง่ายๆเนี่ย ง่ายๆง่ายๆที่สิบนาทีกูหา password ไม่เจอ อ่าฮะ เอาเอาเอาโดดข้ามได้หรอกเลย ผมก็นึกว่า นึกว่าโดดข้ามไม่ได้ โอเค ว้าว ว้าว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  high five ไหม high five high five นี่ไง high five high five เฮ้ย ตะกี้กูไปจับอะไรวะเนี่ย โอเคอันนี้ต้องใช้สองมือนะครับ Innovation คงเข้าไม่ได้ โอเค เสียงกุญแจ ผมผมได้ได้ยินเสียงกุญแจ มาจากในนี้หรือเปล่า เอาล็อก ได้ได้ยินเสียงกุญแจ กุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง theater เหรอ ไม่ใช่วะ ไอ้ปากลูกโป๊ะ เหมือนมึงขยับอะ เหมือนมึงขยับอะ โอเคอาจจะเป็นตัวเราขยับเองก็ได้นะครับ อ่าฮะ ใช่ไหม ใช่ เยี่ยม อืม ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับเกมนี้แล้ววะ เลิกเล่นได้ไหมอ่ะ แล้วสายมึงยาวขนาดไหนเนี่ย โอเคโอเคได้ โอ้ ผมเริ่มงงว่ะ น้องเอาอะไรพี่เล่นเนี่ย โอเคมีพลังงานแล้วนะครับ ไฮไฟไป ตะกี้ปลาหรืออะไรเดี๋ยว ไอ้ไอ้นี่หายไปแล้ว ไอ้นี่หายไปแล้ว กลืนน้ำลายเอื้อกเลย เคล็อก ผมมีความรู้สึกโคตรไม่ดีเลยว่ะแบบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่น Dead Space มาเยอะเราไม่กลัว แค่นี้จิบจิบ ทำไมมีลงมีเลือดอะไรแบบนี้วะเนี่ย โอเค เทปสี yellow นี่ โอ้โหเสียงเดิน ต้องทำอะไรวะเนี่ย แล้ว โอเคแล้วยังไงวะ อ๋อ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  โอเค จับไม่ได้ไฮไฟไม่ได้ต้องไปเก็บเอาเหรอ ได้สองมือแล้ว แล้วไงต่อนี่ไง เอ้ยไม่เอากอง โอเค เกมนี้มันเกมอะไรวะเนี่ย อ่า ไม่ได้แฮะยังไงวะอ๋อทางนี้ ไม่ได้อีก ทางนี้ก็ไม่ได้อีก ทางนี้อ่ะ ทางเดิมนี่หว่า อืมโอเคเริ่มเก็ตละแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ ลงมาให้ผ่านในตรงนี้ เสร็จปั๊บก็นี่ไงล่ะเฮ้ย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  โอเคโอเคจะไปไหนวะ กลืนน้ำลายรัวๆนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ว่าจะซิปน้ำสักหน่อย เชียละเชียละอะไรเนี่ย โอ้ เออ อือหือเทปสีเหลืองเรายังไม่เจอเลยนะครับเราเจอสีชมพูซะแล้ว ขาดอ๋อดึงได้ โอเค ต่อสายไฟอีกแล้ว โอเค กว่าจะได้ ไม่ได้อีก นานชิบหาย นี่แหละผมถึงไม่ชอบเกม puzzle นะครับ แล้วไงต่อทีนี้ What happened เกิดอะไรขึ้น อืม อ่าโอเคโอเคแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะครับผมจะเปิดประตูตรงนั้น โอเค ซิปก่อนต้องซิปต้องซิป แล้วยังไงครับ โอเคมันจะประกอบร่างกันใช่ไหม เออ อือหือ มีเลเซอร์ด้วยอะไรวะ โอเค มึงจะประกอบกันทำไมในเมื่อขั้นตอนสุดท้ายมึงใช้เลเซอร์สลัก โอเค คนห้ามเข้า ชัวร์ เอาติด โอเคได้หมามาแล้วแล้วยังไง ไม่ใช่ อ๋อ ถ้าไม่ใส่ตุ๊กตาก็ไม่ให้ออกไปนะครับ แหมเอ้ยเฮ้ย เชียร์แล้ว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  เชียร์แล้ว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  เข้านี้ได้ไหมเนี่ยโอเค โอเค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  เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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  เออ เชี่ยแล้ว โอเคทางนี้ทางนี้นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  โอ้โหมึงตามติดชีวิตกู โอเคโอเคโอเคมันยังตามอยู่ เฮ้ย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  แม่งเอ้ยโอ้ย โอเคโอเคไฟไฟไฟทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้ทางนี้ไหมโอเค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 ทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้เอ้ยเหี้ย เชี่ยแล้วทางไหนเนี่ยโอเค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  โอ้โหเฮ้ย วิ่งสิวิ่งวิ่งสิ โอเค โอเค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  อ่า อ่า โอเคโอเคมีลูกมืออยู่ เอ้ย เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งนะ ซิปก่อนแป๊บนึง อ่า สวัสดีสวัสดี โอเคไม่เหลียวหลังแล้วจังหวะนี้กูวิ่งอย่างเดียวละ มันตึงตั้งตึงตั้งตามมาแล้วเนี่ย โอเคไม่ใช่แล้วโอเคทางนี้ทางนี้ โดนโดนโดนพ่องดิ โอเคทางนี้โนโนแม่มึงดิ ลงเออ ไม่ใช่ทางนี้ โอเค ยาวไม่ได้แล้วทางนี้ danger danger เออกูรู้ stop stop กูไม่ stop ทำไมอ่ะ เฉย ทางนี้ไหมทางทางทางนี้เออ ข้างหลังไหมไม่กูมาทางนี้แล้วกัน เอ้ยเชี่ย โอเค โอเคโอเคโอเคเปิดเออ stop danger กูมันจะมัน stop danger หา อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค ดึงสิเออ โอเค เหงื่อออกเต็มมือเลย เอ้ย แล้วไงต่อ สาธุอย่าให้กูดึงสายไฟอีกเถอะกูขี้เกียจดึงสายไฟ นี่ไง โอเคตามหาดอกไม้นี่แหละดอกไม้ เจอละ Run stop go back เขาให้มาตามหาไม่ใช่เหรอ โอ้ฮะ พี ที เหรอ นี่มึงเปลี่ยนโทนไวเหลือเกินเนี่ย โอเค โรงงานกลายเป็นโรงแรมไปซะแล้วนี่ครับ โอเคมีอะไรไหม มีอะไรก็ช่างอย่าฆ่ากูนะเอามีประตูอยู่ตรงนี้ โอเค ล็อก คืนน้ำลายดังเอือก โอเคสีแดงๆนี่โคตรไม่น่าไว้ใจเลยอะ อะไรอีก
You opened my case.
คุณเปิด กล่องกระเป๋าของฉัน โอเคนี่ครับผมรู้แล้วว่า ทำไมน้องถึงอยากให้ผมเล่นเกมนี้ ใช่มันสยองขวัญวันศุกร์ แต่น้องทำร้ายพี่คนเดียวแบบนี้ <laughs> โอเคก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่แนะนำเกม อะไรก็ไม่รู้มาให้ผมเล่นนะครับราคาเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยบาทนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้า ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้นะเนี่ย บายสวัสดีครับเย้